ทำเอาละครลายกินรีนะคะที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะและสาวญาญ่า อุรัสยาค่ะกลับมาติดเทรนด์อีกครั้งนะคะหลังผู้จัดแดง ธัญญาแล้วก็คุณอ๊อฟ พงษ์พัฒน์เนี่ยออกมาเผยว่าได้ทำการเบรกการถ่ายทำละครลายกินรีค่ะด้วยเหตุผลที่ว่าอยากให้ผู้เขียนได้มีเวลาในการลงรายละเอียดในการเขียนมากขึ้นเพราะว่าละครเรื่องนี้นะคะเป็นแนวพีเรียดแล้วก็สืบสวนสอบสวนด้วย
หลังเบรกเรื่องลายกินรีนะครับก็ได้มาเดินหน้าถ่ายละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงครับที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มณเดชน์ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ป้ายแดงเลยของช่องอย่างคุณโบเมลดา ซึ่งหลังจากมีการพูดเรื่องนี้นะครับก็ทำเอาแฟนละครลายกินรีเนี่ยออกอาการไม่ปลื้มครับเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาในทำนองที่ว่าเห่อนางเอกใหม่จนต้องพักกองละครพร้อมกับบอกว่าให้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด่วนๆเลยนะครับเพราะว่าพลังโซเชียลเนี่ยมันน่ากลัวครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ